อ๋อโอเคครับ ก็วันนี้ที่เราฉีดตัว ULTRACOL เนี่ยการฉีด periorbital เนี่ยอยากให้คุณหมอดูว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้ฉีดแค่ส่งใต้ตานะครับ เวลาฉีดคุณหมอต้องฉีดบริเวณด้านข้างด้วยนะครับ เพราะว่าบริเวณรอบดวงตาเนี่ยมันเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกันทั้งหมดนะครับ เวลามีปัญหา aging process เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากด้านข้างก่อนนะครับ เกิดจากด้านข้างก่อนค่อยมาตรงกลางนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณหมอทำเนี่ยคุณหมอต้องฉีดทั้งบริเวณด้านล่างแล้วก็ด้านข้างด้วยนะครับมาดูนิดนึงนะครับ เวลาที่เราเจอคนไข้เนี่ยเวลามีปัญหาใต้ตามาเนี่ยครับก็คือให้คุณหมอดูเลยว่าเฮ้ยการที่คนไข้มีปัญหาใต้ตาเกิดขึ้น มันต้องมีเรื่องของ ligament ที่เสียไป เรื่องของผิวที่เสียไป เรื่องของ fat ที่เสียไปนะครับ แล้วก็เรื่องของกระดูกที่มันเสียไปนะครับ คือมี มันต้องมีส่วนประกอบอย่างนี้ทั้งหมดมันถึงจะเกิดปัญหาเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเจอปุ๊บให้คุณหมอดูเลยเฮ้ยคนนี้มีปัญหาอะไรligament หย่อนไหม orbital bone เป็นยังไงนะครับ ตัวแรกที่หาเลยคุณหมอต้องดูเรื่องของพวกligament นะครับ ตัวส่วนด้านบนตรงนี้เป็น ORL ส่วนข้างล่างเป็น ZCL นะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 คือประเมินพวกเรื่อง fat เรื่อง skin นะครับ ต่อไปมาดูนิดนึงนะครับ คืออย่างที่บอกครับ คือตัว ULTRACOL เนี่ยเราไม่สามารถ ฉีดได้ทุกเคส เรามาดูเคสที่เราฉีดไม่ได้ดีกว่าว่ามีเคสอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยให้คุณหมอดูก่อนนะครับว่า staging ของถุงใต้ตาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเป็นแค่เรื่องของlower lid bulging หรือว่า malar edema นะครับ stage แรกนะครับ ก็คือคนไข้จะยังไม่มีปัญหาเรื่อง OO dysfunction หรือว่าไม่มี skin excess นะครับ ระยะที่ 2 คือ malar mound นะครับ malar mound เนี่ยคือคนไข้เริ่มมีปัญหาเรื่อง OO แล้ว มี OO dysfunction นะครับ คือ เกิดจากการที่ว่า เวลาปกติแล้วเนี่ย เวลาที่มันมี pathology ที่บริเวณ orbital เกิดขึ้นเนี่ย ไอตัว orbital fat เนี่ยมันจะมีการปลิ้นออกมา พอปลิ้นออกมาเนี่ยไอตัว OO เนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อตัวแรกที่ compensate มันคือดันมันกลับเข้าไปนะครับ ถ้าสมมุติ มันมีการดันออกมานานๆขึ้นเนี่ยไอตัว OO เนี่ยมันดันกลับเข้าไปไม่ได้ ก็จะเกิดภาวะ OO dysfunction นะครับ ก็ภาวะนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า malar mound คือมี OO dysfunction นะครับ ส่วนภาวะสุดท้ายคือเป็น festoon ก็คือคนไข้เนี่ยมี skin excess ร่วมด้วยแล้วนะครับ คือพอมันมีเรื่องของOO dysfunction เกิดขึ้นเนี่ย ถ้ามันนานเข้านานเข้า skin ที่อยู่ด้านนอกเนี่ยมันก็จะเสียไปด้วยนะครับ มันก็จะเรียกว่าเป็น malar festoon นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่ เราจะฉีดพวก ULTRACOL เนี่ย เราสามารถฉีดได้ในกรณีไหนนะครับ อันนี้ก็บอกเลยว่า stage 1 stage 2นะครับ ช่วงที่เป็น malar edema หรือว่ากับ malar mound พวกนี้เราสามารถฉีด ULTRACOL ได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติคนไข้มี skin excess แล้ว คุณหมอไม่ควรฉีดนะครับ เพราะว่า มันเป็นส่วนเกินละนะครับ ไม่ควรฉีดตรงนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกครับเวลาที่มันเกิดปัญหาพวกนี้มันเกิดทั้งหมดนะครับ เกิดทั้ง bone เกิดทั้ง ligament นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราแก้ไขเนี่ยเราก็ต้องแก้ไขพวก bone ligament พวกนี้ด้วย คือเราก็ต้องใช้พวกฟิลเลอร์พวกนี้เข้าไปซ่อมก่อนนะครับ ไม่ใช่เราฉีดแค่ULTRACOL อย่างเดียวเนาะ เราต้องแก้จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ โอเค อย่างนี้ครับ อายุที่มากขึ้นนะครับไอตัวเรียกว่า fat ใต้ตาเนี่ยมันก็หายไป พอหายไปปุ๊บเนี่ยไอตัว ligament ตรงนี้มันก็หย่อนลง พอหย่อนลงปุ๊บไอตัว orbital fat เนี่ยมันเลยปิ้นออกมานะครับ ช่วงแรกก็คือตัว OO เนี่ยมันจะดันกลับเข้าไปได้ก่อนนะครับ ตัว orbicularis oculi เนี่ยมันจะดันกลับเข้าไปก่อนนะครับ หลังๆเนี่ยพอดันกลับไม่ได้ปุ๊บ skin ข้างนอกมันก็เลยเสียไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาแก้ไขเนี่ยคุณหมอก็ต้องแก้จากข้างในด้วยนะครับ แก้จากอาจจะต้องใช้ฟิลเลอร์ในการช่วยแก้เรื่อง fat กับเรื่อง bone จากข้างในนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยพอด้านนอกเนี่ย มันมีปัญหาอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้ตัว ULTRACOL มาฉีดตื้นๆได้นะครับ ให้คุณหมอแยกเป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ย ULTRACOL มันแก้ได้ทุกอย่างมันไม่ใช่นะครับ มันแก้ในส่วนชั้นตื้นได้นะครับ แต่ชั้นลึกมันไม่ได้แก้นะครับ โอเค ผมให้ดูอย่างนี้นะครับ ในอายุที่มากขึ้นนะครับ orbital bone เนี่ยมันขยายขนาดมากขึ้น orbital space กว้างขึ้นนะครับ มันเลยทำให้ content ที่อยู่ใน orbital cavity ทั้งหลายเนี่ยมันปิ้นออกมาได้นะครับ ถ้าสมมติคนไข้เป็นแบบนี้ โอเค คุณหมอฉีดพวก ULTRACOL ช่วยได้ถูกไหมครับ เพราะว่า skin เขายังไม่เสียนะ อันนี้ผมให้ดูถ้าอย่างเงี้ย ช่วยได้ไหม อันนี้เราก็ดูก็รู้แล้วว่ามันช่วยไม่ได้นะครับ อันนี้คุณหมอก็ต้องเอาไปผ่าตัดถูกไหมนะครับ โอเค อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ให้คุณหมอดูอันนี้นิดนึงนะครับ เรื่องของ skin thickness นะครับ เรื่องของ skin thickness เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า skin thickness ตรงตาเนี่ยมันไม่เหมือน บริเวณอื่นในหน้าเลย เพราะมันบางกว่ามากๆ บางกว่ากันประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้คุณหมอเห็น อันนี้จะอยู่ประมาณสักหนึ่ง สักอันนี้อยู่ประมาณสัก 1.2 1.3 ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้จะอยู่ประมาณแค่ 0.8 เท่านั้นเอง ต่างกันประมาณเกือบครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณหมอจะฉีดตัว พวกฟิลเลอร์ผิวหรือว่างานผิวทั้งหลายเนี่ย การฉีดพวกบริเวณใต้ตาเนี่ย คุณหมอสามารถฉีดที่ชั้นพวก superficial fat ได้เลยนะครับ เพราะว่า skin thickness มันบางมากนะฮะ คุณหมอไม่สามารถฉีดเข้าไปในชั้น dermis ได้ ถ้าคุณหมอฉีดเข้าไปในชั้น dermis เนี่ย มันจะเป็นปูด เป็นลำ เป็นอะไรได้นะครับ คุณเรียกว่าเราสามารถอนุโลมให้ฉีดที่ชั้น superficial ได้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็น จุดเล็กๆ จุดหนึ่งนะครับ ให้คุณหมอดูไว้เป็นข้อสังเกตนะครับ ส่วนจุดอื่นอย่างเงี้ยโอเค คุณหมอเห็นไหมพวกนี้ skin thickness มันหนาใช่ป่ะ คุณหมอสามารถฉีดชั้นพวก deep dermis ได้นะครับ ก็เป็นแบบนี้เนาะ คือหน้าเราเนี่ยจะมี SMAS ส่วนที่อยู่เหนือ SMAS เป็น superficial fat ส่วนที่อยู่ใต้ SMAS เป็น deep fat นะครับ เราจะฉีดเนี่ย สมมุติ ULTRACOL เนี่ยเราจะฉีดชั้นตื้นๆเนี่ยเราไอ้บริเวณใต้ตาเราสามารถฉีดในโซนของส่วนที่เป็น superficial fat ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า superficial fat เนี่ยมัน extend ขึ้นมาถึงไหนนะครับ ก็ superficial fat เนี่ยมันextend ขึ้นมาได้จนถึงบริเวณโซนของตัวpalpebral part ของตัว OO ได้เลยนะครับเนาะอย่างที่บอกนะครับคือส่วนที่อยู่เหนือต่อ OO เนี่ยก็คือเป็น superficial fat เอ้ยส่วนต่อ SMAS เป็น superficial fat ส่วนที่อยู่ใต้ SMAS ก็เป็น deep fat นะครับ อันนี้เนาะก็ SMAS เนี่ยเกาะออกจากคอนะครับก็ ต่อไปเรื่องสำคัญคือเรื่อง vessel นะครับ vessel บนหน้าเนี่ย สำคัญมากโดยเฉพาะเวลาที่คุณหมอจะฉีดพวก งานผิวงานอะไรพวกนี้คุณหมอต้องดูนะครับซึ่ง vessel ที่สำคัญคือ vessel ที่เป็น superficial vessel นะฮะการคือ superficial vessel เนี่ยมีทั้งหมดมีทั้ง artery มีทั้ง vein ถูกไหมเพียงแต่ว่า vein มันอาจจะเรียกว่าอาจจะเด่นกว่าในส่วนชั้นตื้นนะครับส่วนใหญ่ที่เวลาฉีดเข้า สมมุติฉีดเข้า vessel เนี่ยส่วนใหญ่ชั้นผิวๆเนี่ยส่วนใหญ่มันก็มักจะเป็น vein ถูกไหมครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันไม่มี artery นะเพียงมันมีเพียงแต่ว่ามันอาจจะจำนวนน้อยกว่านะครับ นี่ผมให้ดูนิดนึง คุณหมอต้องระวังในคนไข้แบบไหนบ้างนะครับอย่างที่บอกคือไม่ว่าฉีดอะไรก็ตามเราไม่ได้อยากให้มันเข้า vessel ทั้งนั้นต่อให้มันเป็น toxin ก็ตามที่มันผสมกับน้ำเกลือนะครับเราก็ไม่ได้ต้องการให้มันเข้าไปใน vessel นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณหมอจะฉีดบริเวณตรงตาเนี่ยคุณหมอต้องดู vessel เขานิดนึงนะครับคือผมให้คุณหมอดูตรงอัตราส่วนตรงนี้นะครับคืออย่างที่บอกเวลาที่เรามองเนี่ยเราจะเห็นแค่ vein เท่านั้นแหละในหน้าเรานะครับเราจะไม่เห็น artery หรอกนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติเราเห็น vein ที่มันใหญ่เนี่ยให้คุณหมอ คิดไว้นิดนึงว่า artery มันก็จะใหญ่ด้วยโดยอัตราส่วนจะเป็นแบบนี้เขาเรียก A ต่อ V ratio จะอยู่ที่2ต่อ3สมมุติขนาด vein อยู่ที่3มิล artery จะอยู่ประมาณ2มิลนะครับยกเว้นในคนไข้ที่เป็นพวก hypertension นะครับ hypertension อาจจะอยู่ประมาณ1ต่อ3 artery 1 แล้วก็ vein 3นะครับแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยคุณหมอมีคนไข้ hypertension ฉันก็ฉีดสบายใจนะไม่ใช่นะก็ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนิดนึงในคนไข้ที่มีเส้นเลือดตรงตาเยอะๆอันนี้คุณหมอต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ถามว่าฉีดตัวอะไร safe สุดก็บอกแล้วก็คงต้องเป็นไอตัว ULTRACOL นี่แหละเพราะถ้าคุณหมอฉีดฟิลเลอร์นี่ ยากกว่านี้อีกนะครับยากกว่านี้อีกเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ vessel นะครับอย่างที่บอกคือบนใบหน้าก็จะมีตัว vessel ที่มาจาก internal carotid กับ external carotid เนาะ vein ก็เหมือนกันนะครับก็ การที่ฉีดเข้าพวกนี้มันก็สามารถทำให้เกิด occlusion ได้ทั้งหมดแหละนะครับเพราะว่าไอตัว internal กับ external เนี่ยมันมีการเรียกว่า circulation ที่มันต่อเนื่องกันนะครับเป็น paradoxical ไปหมดนะครับฉีดเข้า internal มันก็ไป external ได้ฉีดเข้า external ก็ไป internal ได้นะครับมัน throw ไปได้หมดเนาะก็blindness เกิดได้ไหมมันก็เกิดได้อยู่แล้วถ้าเกิดสมมติเวลาที่มันเข้า vessel นะไม่ว่าจะเข้าจุดไหนมันก็อย่างที่บอกคือ external กับ internal มันเชื่อมกันนะครับแล้วก็เราฉีดตรงไหนมันก็สามารถ throw เข้าตาได้นะครับอันนี้สำคัญนะครับเรื่อง superficial vessel นะฮะอยากให้คุณหมอดูนิดนึงนะครับว่า superficial vessel เนี่ยตรงบริเวณรอบตาคุณหมอเห็นไหมมันเยอะมากเลย นะครับเยอะมากนะครับโดยเฉพาะตาบนเห็นไหมฮะ นะครับใต้ตาเนี่ยมีน้อยกว่านะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ย เรารู้ว่ามันเยอะก็จริงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าเฮ้ยตำแหน่งอ่ะมันอยู่ตรงไหนนะครับตำแหน่งส่วนใหญ่มันจะมาตรงด้าน medial ของตัวบริเวณเรียกว่า mid pupil มากกว่านะครับเป็น vein ที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับส่วนใหญ่มันอยู่ตรงกลางตานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ คุณหมอจะเปิด opening อะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติคุณหมออยากให้มัน safe อย่างที่บอกครับ จุดที่ safe เวลาที่จะฉีดบนหน้าคือ lateral canthal line นะครับคือจุดที่ลากจากหางตาลงมานะครับแล้วเราจะพยายามไม่เข้า medial จาก lateral canthal line นะครับเพราะว่า vessel มันเยอะนะฮะอันนี้ก็เป็น trick นะครับในการที่คุณหมอสมมติไปฉีดฟิลเลอร์ฉีดอะไรก็ตาม ใช้หลักการเดียวกันเพราะ vessel มันอยู่ตรงนี้นะครับเนาะเราต้องเลี่ยง vessel นะครับไม่ว่าจะฉีดอะไรก็ตามนะส่วน deep อ่ะโอเค มันก็เรียกว่าไปหมดอยู่ละนะครับ หลักๆก็คือเรื่อง superficial นะฮะsuperficial ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่มาจากพวกfacial artery นะครับหมอก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ โอเคอ่ะต่อไปเรื่อง facial muscle ทำไมเราต้องดูเรื่อง muscle ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เรียกว่าต้องพูด เพราะว่ามันจะมีคนไข้บางเคสเนี่ยที่เวลาคุณหมอยิ้ม ให้คนไข้ยิ้มปุ๊บเนี่ยมันจะมีพวกการปูดของพวก OO ขึ้นมา ไม่ว่าเป็นพวก medial band หรือว่าเป็นพวกส่วนที่เป็นพวก preseptal part อะไรอย่างเงี้ยที่เวลายิ้มแล้วคนไข้ตุ๋ยขึ้นมานะครับ ซึ่งพวกนี้เวลาที่เราแก้ไขด้วยฟิลเลอร์เนี่ยบางทีมันแก้ยากนะ ฉีดไปบางทีแม่งปูดขึ้นอีกใช่ไหมเออแต่ถ้าเกิดสมมุติเราอยากแก้ให้มัน คือ ULTRACOL เนี่ยมันช่วยให้ตรงเนี้ยเคสพวกเนี้ย ง่ายขึ้นนะ ง่ายขึ้น เพราะคุณหมอสามารถฉีดได้แบบโดยที่แบบ ไม่ต้องเครียดอะไรมากอ่ะผมพูดเลย แล้วฉีดแล้วมันเนียนดีนะครับ ถึงแม้ระยะเวลามันอาจจะอยู่ไม่เท่าฟิลเลอร์นะครับ แต่ว่ามันก็ช่วยให้งานที่ออกมาเนี่ยบางทีช่วงแรกๆบางทีคนไข้อ่ะโอเคช่วงสมมุติผ่านไปสัก3-4 เดือนมันยังอยู่คนไข้ก็โอเคแล้วนะครับเนาะและอีกอย่างราคามันก็ไม่เท่าฟิลเลอร์ใช่ไหมอ่ะโอเค ให้ดูนิดนึงเพราะฉะนั้นเรื่อง muscle เนี่ยสำคัญนะครับmuscle ตรงตานะครับก็คือ OO หลักๆก็ OO นี่แหละนะครับ ข้างบนเป็น depressor ข้างล่างเป็น elevator นะเพราะฉะนั้นเวลายิ้มเนี่ยมันก็เลยทำให้มีการดันขึ้นมานะครับเกิดเลยเกินปูดบริเวณเป็นพวก dolly eye เป็นพวก pretarsal part ที่มันปูดออกมา หรือว่าเป็นพวก medial band นะครับ จะเป็นโซนนี้เนาะ โอเค พวกอัน เรามาดูตัวที่หลักๆนะครับ ก็คือตัว OO นะ OO ก็จะแบ่งเป็น 3 part นะครับ part ที่เป็น pretarsal นะครับ pretarsal คืออยู่ติดเปลือกตานะครับ preseptal preseptal คืออยู่ใน orbital space นะครับ ส่วน orbital part ก็คือส่วนที่อยู่ติดขอบ orbital rim เนาะ ส่วนที่เป็น preseptal กับ pretarsal เนี่ยเขาจะเรียกรวมว่า palpebral part บางทีคุณหมออาจจะงงเรื่องคำศัพท์นะ ให้จำไว้นิดนึงว่าคำศัพท์มันเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ ในคนไข้ที่แบบว่า คนไข้เอเชียเนี่ยมันมักจะมี medial band นะครับ medial band คือส่วนของ OO ที่เป็น orbital part เนี่ย มันมีการหนาตัวขึ้นนะครับ ซึ่งมันเป็น character ของคนเอเชีย นะฮะ ส่วนใหญ่ก็พบได้1ใน 3 เลยนะครับ และตัวนี้แหละที่มันเป็นปัญหาที่ทำให้คุณหมอเวลาฉีดฟิลเลอร์เนี่ย คนไข้ยิ้มแล้วมันเป็นก้อนเป็นลำเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าคุณหมอแก้ไขโดยการใช้พวก ULTRACOL เนี่ย ปัญหาพวกนี้มันจะไม่ค่อยเป็นนะ อันนี้เรียกว่าเป็นทางออกเลย นะครับ โอเคนะครับ อย่างที่บอกก็คือ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นelevator ข้างบนเป็น depressor นะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับ ให้ดูอันนี้นะครับ ก็เวลาที่สมมติคนไข้เนี่ย มาหาเราเนี่ยเขาก็จะมักจะมาปัญหาด้วยปัญหาเรื่องว่าเฮ้ยใต้ตาลึกนะฮะใต้ตาลึกหรือว่าเฮ้ยตาค้ำนะครับ พอเรา recognize แล้วว่าเฮ้ยปัญหาก็คืออันนี้เราก็มาดูนิดนึงว่าเฮ้ยปัญหาเหล่านี้มันเกิดจากอะไรนะครับอย่างแรกเลยนะครับมันคือมีเรื่องของ skin thickness ที่มันบางลงนะครับ fat ที่มันบางลงนะครับมันเลยทำให้มองเห็นตัว muscle ด้านหลังเนี่ยง่ายขึ้น นะครับอย่างที่2ก็คือเรื่องของพวก venous เรื่องของ vessel นะครับคือเรื่องพวกนี้มันจะพบในไหน จะพบในคนที่เป็นพวก ภูมิแพ้นะครับ พวกคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ย vessel ตรงบริเวณตามันจะเยอะ เพราะว่ามันมีพวก inflammation เกิดขึ้นนะครับ เวลามีภูมิแพ้มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมี พวก inflammation เกิดบริเวณรอบตามากขึ้นนะครับ มันก็เลยทำให้ vessel ตรงนี้มันขยายตัวนะครับ ซึ่ง vessel เนี่ยแก้ไขยากนะ อย่างที่ 3 คือเรื่อง pigmentation นะครับ pigmentation ก็คือพอมันมี inflammation นานขึ้นแล้วนะครับ คิดง่ายๆครับ เหมือนเวลาเรามีสิวอย่างเงี้ย หลังจากเป็นสิวมันก็เป็น PIH ถูกไหมนะครับ ใต้ตาก็เหมือนกัน สมมุติมันมีการขยี้บ่อยขึ้นนะครับ มันก็เกิดเป็นมี pigment ที่เพิ่มขึ้นได้ หรือว่าเป็นพวกกรรมพันธุ์นะครับ ซึ่งคุณหมอเห็นอะไรไหมครับ ทั้ง 3 ปัญหาเหล่านี้ มันแก้ได้ด้วยอะไรบ้างนะฮะอย่างแรกเลยสมมุติเมื่อก่อนตอนนั้นตอนนี้ไม่มีไหมน้ำยังไม่มีULTRACOL เรื่อง skin thickness ตรง eyelid อ่ะโอเค เราสามารถใช้ฟิลเลอร์ได้ใช่ไหมแต่ว่าตัว ฟิลเลอร์เนี่ยไม่สามารถแก้เรื่อง pigmentation ได้ นะครับ ส่วนเรื่องไอ้ vessel เนี่ยอันนี้แก้อะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นด้วยเรื่องของแบบว่าพื้นฐานของคนไข้อยู่แล้วนะครับ มันแก้อะไรไม่ได้เนาะ แค่ทำให้เราต้องระวังมากขึ้นเวลาที่เราจะฉีด หรือว่าทำหัตถการอะไรบริเวณตาเนาะแต่คุณหมอเห็นไหมครับว่าใน 2 ตัวนี้ก็คือเรื่องของผิวชั้นไขมันที่บางลงของตา กับเรื่องของ pigmentation คุณหมอสามารถใช้ ULTRACOL แก้ตรงนี้ได้ เนาะ ดีไหมนะครับ ซึ่งฟิลเลอร์มันแก้ตรงส่วนนี้ไม่ได้ ฟิลเลอร์แก้ pigmentation ไม่ได้ แต่ ULTRACOL ช่วยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดที่อยากให้คุณหมอนำไปใช้นะครับ โอเคอย่างที่คุณหมอเห็นนะครับ เวลาที่เราภาพตัดขวางออกมาเนี่ย บางทีคุณหมอก็จะคิดว่า เฮ้ย หรือเวลาเราฉีดตัว ULTRACOL เนี่ย เราจะขึ้นไปได้ถึงไหน ถึงแค่ lid cheek junction หรือเปล่า หรือว่าไปได้มากกว่านั้นนะครับ มันไปได้มากกว่านั้นนะ คุณหมอสามารถขึ้นไปในส่วนของส่วนที่เป็น pre-septal part ของ OO ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นไขมัน คือไขมันชั้นตื้นเนี่ยมัน extend ขึ้นไปถึงบริเวณนี้เลย นะครับ ขออย่างเดียว ขออย่าไปทะลุ orbital septum อย่างเดียวนะครับ จริงๆก็ยังไม่มีวิจัยนะที่เขาที่ยังไม่มีpaper อะไรที่บอกว่า ULTRACOL ฉีดเข้า orbital fat เป็นยังไงเนี่ยยังไม่มีเหมือนกันนะ แต่ผมก็คิดว่าเออก็ไม่ควรจะไปฉีดมันนะครับ เป็นไปได้คุณหมอก็ต้องระวังนะครับ ก็ ฉีดได้ superficial fat ฉีดได้นะครับ ขึ้นไปได้ถึงส่วนของ preseptal เลยนะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็แบ่งแบบนี้นะครับOO อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหน้า OO เป็น superficial fat หลัง OO เป็น SUF นะครับเป็น deep fat นะครับ ให้ดูภาพอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เหนือ OO เป็น superficial fat ใต้ OO เป็น deep fat นะครับ deep fat ก็จะเป็น compartment เนาะแต่พวก superficial fat ก็จะไม่มีขอบเขตที่แน่นอน เพราะฉะนั้นคุณหมอสามารถ ใช้เข็มทู่เนี่ยเข้าไปได้นะครับ เวลาคุณหมอ ทำจริงๆเนี่ยคุณหมอจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเวลาการเข้าไปใน superficial fat เนี่ยมันง่ายนะครับ มันไปค่อนข้างง่าย เพราะอย่างที่บอกมันไม่มีขอบเขต มันไม่เหมือน SUF มันไม่เหมือน deep fat นะครับ deep fat มันจะเข้าไปปุ๊บมันจะแน่นๆ ใช่ไหมครับเนาะโอเค นะครับให้ดูนิดนึงอันเนี้ย superficial fat นะก็จริงๆแล้วมันขอบเขตไม่ชัดเจนนะ แต่มันก็มีคนพยายามแบ่งนั่นแหละนะครับ ก็ดูดูไว้นะครับแต่มันไม่มีขอบเขตชัดเจน ไม่ได้แบ่งเป็น ligament ขอบเขตเหมือน deep fat นะครับ เนาะให้ดูนิดนึงก็จะประมาณนี้นะครับ superficial fat แบบนี้นะครับ เห็นไหมมันต้องย้อมสีเลยอ่ะคุณหมอถึงจะเห็นว่าเอ้ยมันแบ่ง แต่ถ้าเกิดคุณหมอไม่ย้อมสี คุณหมอไม่มีทางรู้นะครับ มันไม่ได้แบ่งชัดๆเหมือน deep fat นะฮะ โอเค อันนี้เวลามันซ้อนกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นพวก deep fat เนาะให้ดูนิดนึงนะครับ เวลาที่มันเกิด aging process เกิดขึ้นเนี่ยครับ ส่วนที่มันหายไปก่อนเนี่ยผมถามคุณหมอนิดนึงระหว่าง deep fat กับ superficial fat คุณหมอคิดว่าอะไรที่มันหายไปก่อนครับ ระหว่าง deep fat กับ superficial fat เวลามี aging process เกิดขึ้น ใช่ไหมอายุมากขึ้น fat มัน loss แน่นอนนะครับ คิดว่าส่วนไหนครับ deep fat หรือ superficial fat ที่มันหายก่อน ด้วยเวลาน้อยนะ ผมบอกเลยว่า superficial fat หายก่อนนะครับ deep fat เนี่ยถือเป็น fat ที่เกรดดีนะครับ ถือเป็น fat ที่แบบว่าเป็นเลเวลสูงอะนะฮะ superficial fat เนี่ยจะเป็น fat ที่เรียกว่า เป็นอีกเลเวลหนึ่งนะเกรดต่ำกว่านะครับ deep fat ไม่สามารถเพิ่มได้ deep fat มีแต่จะลดลง ต่อให้คุณหมอกินเยอะขึ้นนะครับ กินอ้วนขึ้น deep fat ก็ไม่เพิ่มขึ้น เพราะว่าเป็น structural fat นะครับ มันไม่เพิ่มขึ้น คุณหมอจะเพิ่มอย่างเดียวคือฉีดฟิลเลอร์เติมเข้าไปนะครับ แต่ superficial fat เพิ่มได้นะครับ คิดง่ายๆ เหมือนเวลาเราอ้วนขึ้นเห็นไหมหน้าอ้วน การที่หน้าเราอ้วนขึ้นเป็น superficial fat นะครับ แต่ว่า superficial fat เนี่ย อย่างที่คุณหมอเห็นมันก็จะไม่ขึ้นในส่วนที่ดีหรอก เวลาที่อ้วนมันก็จะไปอยู่ข้างตรงกลางกองอยู่ตรงข้างล่างเนี่ยนะครับ อายุที่มากขึ้น superficial fat มันก็จะจางลง มันก็จะบางลงนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของตาเนี่ยมันจะบางลงไปก่อนนะครับ แต่มันจะไปกองอยู่ตรงส่วนด้านล่างนะครับ อย่างที่บอกครับที่มันลงไปกองเพราะว่าอะไร เพราะว่าไอตัว superficial fat เนี่ยเป็น fat ที่ มันไม่ได้ fat ที่ดีมากนะครับ ความหนาแน่นความอะไรพวกนี้มันจะไม่ได้แบบว่าดีเหมือน structural fat นะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการไหลการกองอะไรเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้า deep fat จะไม่เป็นแบบนี้เนาะ โอเค อีกอันหนึงที่สำคัญก็คือเรื่อง orbital fat นะครับที่ผมบอกว่าเออคุณหมอห้ามเข้าไปนะครับเออ orbital fat มันก็อยู่หลัง orbital septum ใช่ไหมเออก็ถ้าคุณหมอใช้เข็มทู่เนี่ยโอเค ถ้าคุณหมอแบบบางทีแบบเข้า เข้าไม่ดีมันก็อาจจะทะลุเข้าไปได้นะครับแต่อันนี้เราก็วันนี้เราก็จะมาเรียนเทคนิคที่ถูกต้องจากพี่อาร์มนะครับ ไม่เข้าแน่นอนนะครับก็เราก็จะมีวิธีการเรียกว่าองศาของเข็มที่เข้าไปเนี่ย ตำแหน่งของเข็มที่เข้าไปนะครับมันจะช่วยให้ปัญหาเหล่านี้หมดไปนะครับก็อันนี้ก็เป็น injection technique อย่างหนึ่งนะครับอันนี้พวก ligament นะครับก็หลักๆก็มีตัว ORL กับ ZCL นะครับตรงบริเวณรอบดวงตาเนาะอย่างที่ให้ดูนิดนึงนะครับอายุที่มากขึ้นนะครับตัว fat หายไป ORL ZCL ตกลงมานะครับเกิดเป็นพวก ถุงใต้ตาเกิดขึ้นนะครับ ให้ดูนิดนึงเวลาคุณหมอเจอปุ๊บอย่างเงี้ย คุณหมอเจอคนไข้แบบเนี้ย ฉีด ULTRACOL เลยได้ไหม ถ้าอย่างนี้ก็ฉีดได้นะ skin มันยังดีถ้าเห็น skin ยังดีคุณหมอฉีดได้นะบางทีแบบเฮ้ยเราแบบว่าเราแบบ ไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ยคุณหมอฉีดได้นะถ้า skin ยังดีอันนี้ผมยังคงพูดคำนี้อยู่ถ้า skin ดีคุณหมอใช้ ULTRACOL ได้แล้วเราอาจจะใช้ฟิลเลอร์ support ที่ชั้น deep fat นะครับ เนาะ เจออย่างนี้ให้คุณหมอมองเลยเฮ้ย แบ่งให้ถูกส่วนไหนเป็นอะไรนะครับส่วนนี้เป็น pretarsal part ส่วนนี้เป็น preseptal part นะครับส่วนนี้เป็น orbital part เนาะ เวลาแก้นะครับตัวเวลาแก้เนี่ยถ้าสมมุติเราเจอแบบนี้อย่างแรกเลยเราก็ต้องแก้ที่ชั้นกระดูกก่อนถูกไหมครับแก้ที่ชั้น bone ก่อนเพื่อ support ORL ให้มันดัน orbital fat กลับเข้าไปก่อน แล้วที่เหลือเราก็ค่อยเอาตัวULTRACOL มาฉีดชั้นตื้นๆเอานะครับเพื่อเกลี่ยให้มันดูเนียนขึ้นนะครับ ผมให้ดูนิดนึงนะครับสมมุติอย่างนี้เหมือนกันเห็นไหมสมมุติแบบว่าคนไข้อันนี้คนไข้เป็น medial band มี medial band มาอยู่แล้วนะครับถ้าสมมุติคุณหมอจะแก้ไขเขาเนี่ย ในเคสนี้ผมอาจจะแก้ไขด้วยฟิลเลอร์นะแต่ว่า ในชีวิตในคุณหมอสามารถใช้ ULTRACOL แก้ได้เหมือนกันนะครับก็คือฉีดชั้นตื้นเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกันเนาะคือการที่ฉีดฟิลเลอร์อย่างที่บอกคือปัญหามันเยอะบางทีถ้าคุณหมอฉีดเยอะเกินไปยิ่งเป็นก้อนมากกว่าเดิมนะครับแต่ ULTRACOL เนี่ยปัญหาไม่ค่อยมีเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูว่าเอ้ยเวลาแก้ไขมันออกมาผลลัพธ์อะไรมันใช้ได้ไหมอะไรยังไงนะครับให้ดูนิดนึงเนาะทีนี้มาดูนิดนึงผมก็สรุปให้ฟังนะครับว่า เวลาที่มันมีปัญหาเรื่อง ถุงใต้ตาเกิดขึ้นเนี่ยคุณหมอต้องดูว่าอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเรื่องของ bone resorption นะครับนะฮะอย่างที่2ก็คือเรื่องของ volume ของ orbital fat เรื่องของ eye fat นะครับ under eye fat พวกนี้มันหายไปนะครับต้องแก้ไขนะครับต่อไปเรื่องของOO laxity นะครับเรื่องของตัว OO dysfunction ทั้งหลายนะครับส่วนอันสุดท้ายคือเรื่องของ skin นะครับคุณหมอต้องดู component เหล่านี้ให้ได้นะครับก็อย่างที่บอกถ้าสมมุติเราแก้ไขได้นะครับอย่างคนไข้เคสนี้เนี่ยผมก็แก้ไขโดยการฉีด support ตัว structural fat ก็คือฉีด deep fat นะด้วย filler จากนั้นผมก็ชั้นตื้นๆผมก็ใช้ตัว ULTRACOL ในการตกแต่งนะอันนี้ก็ประมาณสัก 2 สัปดาห์นะครับก็จะดูเนียนขึ้นนะครับคนเรียกว่าคนไข้ก็สบายใจขึ้นนะครับแล้วก็ มันง่ายกับเราด้วยมันช่วยทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับก็เรียบร้อยนะครับก็อันนี้คุณหมอมีคำถามอะไรก็ถามได้เลยนะครับ โอเค ก็ถ้าไม่มีเราก็ขออนุญาต ท่านต่อไปนะ <laughs> คุณหมอท่านต่อไป